สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับซอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Ganesha fortune นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซอพกทุนมาที่ 2,500 บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ 20 บาทนะ แล้วก็ซื้อ future ไป 1,500 บาทนั่นเองนะจ๊ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะเราจะได้หมุนฟรีไปกี่รอบนะคะ scatter ของเราตอนนี้มา 4 ตัวนะคะ ได้หมุนไป 8 รอบเท่านั้นนะจ๊ะ ไปลุ้นกันเลยนะคะว่าวันนี้นะ อาบังของเรานะคะ จะแจกดีหรือเปล่านะคะ ได้มา 24 บาทค่ะ วายมาค่ะทุกคนได้ไป 384 บาทนะ มาอีกนะคะ แล้วก็ได้ไปอีก 456 บาท ปังอยู่นะคะว่าไม่ได้เนาะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ เท่าไหร่ 700 800 นะคะ ได้ไป 882 บาทนั่นเองนะ เหลืออีก 4 รอบนะคะทุกคน แต่ว่าเราลงทุนไป 1,500 บาทนะคะ เรายัง เหลืออีก 2 รอบเนี่ยจะได้ทุนคืนไหม ได้มาอีก 120 บาทนะคะ มาอีกไหม มาอีก 36 บาท เหลืออีก 2 รอบ มาอีก 72 บาทนะคะ แล้วก็มาอีก 6 บาท วายมานะคะ ได้ไป 648 บาท โอเค อย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยนะคะ มาตอนท้ายนะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ เท่าไหร่ 774 บาทนั่นเองนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะ ได้ไปอีก 12 บาท แล้วก็ได้มาอีก 54 บาท วายมา 2 ตัวอีกแล้วค่ะ ได้ไปอีก 1,320 บาท มาอีก 48 บาทนะคะ โอ้โห เหลือวายเมื่อกี้ได้อีก 1 ตัวนะคะ แต่ว่าไม่แตกนะ เสียดายนะคะ ไม่งั้นแตก ลั่นๆเลยนะ เราได้เป็นเงินรางวัลระดับเมกะนะคะ ระดับซุปเปอร์แล้วนะทุกคนค่ะ ได้ไป 1,200 300 1,434 บาทนั่นเองนะจ๊ะ ได้หมดไป 8 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไป 3,264 บาทนะ ปังมากเท่ากับเราได้กำไรประมาณ 2,000 บาทเลยนะคะ รอบเมื่อกี้เนาะ โอเคไปกันต่อเลยนะคะ เราไปหมุนอีก 10 รอบนะคะ แล้วก็ซื้อ future ไป 750 นะ รอบนี้นะคะ ก็คือ bet น้อยกว่าเดิมนะคะ bet 10 รอบนะคะ ได้หมุน 8 รอบเท่ารอบเมื่อกี้เลยนะคะ มาลุ้นกันว่า bet น้อยเนี่ยเราจะได้ไหม เบ็ดน้อยก็ต้องได้ตังค์น้อยสิเนาะ ก็อาจจะแบบว่า ให้ขอให้ได้ทุนคืนก็พอแล้วนะ วายมาค่ะทุกคน ได้ไปเท่าไหร่ 120 บาท วายมาอีก1ตัวนะคะ ได้ไปอีก 36 บาท มาอีกค่ะ โอ้โห แต่ว่าไม่ได้นะคะ เสียดายเนาะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ ไปทั้งหมดเท่าไหร่ ได้ไป 354 บาทนั่นเองนะจ๊ะ เหลืออีก4รอบ เหลืออีก3รอบค่ะ ทุกคนไม่นะ เราจะได้แค่300ไม่ได้ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ เราได้หมด8รอบนะคะ แต่รอบนี้นะคะ เราได้กำไรรวม 385 บาทเท่านั้นเองนะ โอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะคะ เจ้าๆกับรอบที่แล้วนะคะ ที่ได้กำไรมา 2,000 กว่าบาท ก็อาจจะเหลือประมาณ 1,000 กว่าบาทนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้อาซอด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ